ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่กับช่อง Skibidi Toilet ของคุณดาฟักบูมนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ขออภัยนะฮะที่ลงคลิปช้าตอนแรกกะว่าจะลงแล้วแต่อยู่ดีค่อยขี้เกียจนะฮะ แล้วพออีกวันหนึ่งก็ตั้งใจจะทำนะฮะ แล้วก็ธุระอีกนะฮะ มันคอมโบกันนะฮะ แต่วันนี้ก็ได้หาเวลามาทำได้นะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง แต่ก็มาฟังมาดูกันหน่อยนะฮะ คลิปนี้มีความยาว 3 นาทีกับอีก 6 วิ มาดูกันเลย แล้วภาพมันก็จะต่อมาจาก EP ที่แล้วนะฮะ ที่กิริโตะเขานั้นได้อะไรวะ อ๋อ ได้จากไปนะฮะ ซึ่งฝั่งของเรา Cameraman นะฮะ แมนนะฮะ ที่ได้จากเราไปนะฮะ ซึ่งคราวนี้ในที่สายที่ Cameraman นะฮะ ทุบนะฮะ เพราะเขาโมโหนะฮะ แล้วจากนั้นนะฮะ เราจะได้เห็นว่าฝั่งของ Cameraman ฮะ เสียกำลังแรงมาก ไอ้เจ้า จากนั้นนะฮะ ก็ได้มีเจ้า Mutant Police Skibidi Toilet นะฮะ มาได้ทำการยิง missile มาฮะ แต่อัปเกรด Mech Cameraman เราได้หลบทันนะฮะ พร้อมกับ Cameraman คนหนึ่งนะฮะ ที่หลบที่เกือบจะโดนรถทับแบนกลายเป็น Cameraman ปิ้งนะฮะ ปิ้งฮะ ก่อนที่ Mech Cameraman เขาเรียกว่า UG Mech Cameraman นะฮะ UG ย่อมาจากอัปเกรดนะฮะ ฮะสำหรับผมนะฮะ UG Mech Cameraman ได้ทำการยิงเลเซอร์สีแดงแดงที่เป็นปืนของพิลา Cameraman นะฮะที่ได้อัปเกรดมาสองกระบอกนะฮะให้ยิงใส่เจ้า mutant นี้นี่นะแต่มันก็ได้ยิงไม่ได้เอ้ยตอนนั้นนะฮะได้มี mutant ของเขาเรียกว่า Dual Buzzsaw Jetpack Mutant Skibidi Toilet นะมันได้ทำการเข้ามาตะครุบนะฮะพร้อมกับเอาใบนะฮะแต่พี่ Mech Cameraman เราตึงจัดต่อยไปไกลๆนะฮะแล้วก่อนที่จะปิดฉากด้วยเลเซอร์สีแดงสุดโกง ก่อนที่จะเขานั้นจะหลบแล้วก็ยิงเลเซอร์ฮะแต่ก็ได้มีเจ้า Mutant Buzzsaw Toilet อีกตัวหนึ่งนะฮะที่มันได้มาทำการ
อ๋อแม่มาละอ๋อแม่เรียกให้นายมา
นะฮะต่อเลยนะฮะแล้วพอจัดการไปได้นะฮะแล้วก็ได้มีได้หลบนะฮะตามเมื่อกี้เป๊ะเลยนะซึ่งเจ้า mutant ตัวนี้ไม่ได้ทำการปาดใบเลื่อยใส่นะพี่ Mech Cameraman ที่เห็นพี่ UG Mech Cameraman ที่เห็นจากการแล้วทำการกดปุ่มบนเครื่องหน้าจอฮะทำให้ทำการมีดาบออกมานะฮะซึ่งผมว่าไปแล้วแขนนี่มันก็เหมือนกับ G-Man ในของคุณ Monster Up นะฮะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมดูของจักรวาลอื่นๆนะแต่ไม่ได้ทำเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นเดี๋ยวก็จะทำอัดคลิปเกมเนี่ยอาจจะมาแค่สองช่องถ้าอาจจะมาแค่สองคลิป ถ้าได้รับความนิยมมากพอผมก็จะทำมาเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับผู้ชมโดยเฉพาะเลยไปกันต่อเลยครับ ครับก็ที่จัดการไปนะฮะเหมือนเดิมยิงเลเซอร์ตกไปตามเพื่อนๆแบบตามระเบียบ นะก็ได้มีอีกตัวหนึ่งฮะได้จัดการนะซึ่งผมมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยจะชอบมันนะไงคือไอตัวมันเนี่ยไอตัวนี้นะฮะผม คือตั้งชื่อว่าก๊อปเกตเอคิริโต Mutant Skibidi Toilet มันเดินท่าเดียวกับพี่คิริโตะผมรับไม่ได้เกี่ยวช่างประกาศมาดูถูกของพี่คิริโตะของพวกเราได้ไง แล้วก็อีกอย่างหนึงครับพี่แล้วก็เหล่า Cameraman นะได้ หายได้มุมได้จากไปแล้วนะฮะแล้วก็จะมี skill Skibidi Toilet หลายตัวมากมายฮะพร้อมกับไฟ ที่ Skibidi Toilet นะฮะมาเยอะมากเลย นะฮะแต่ได้เสียงเฮลิคอปเตอร์มาฮะก็คือเจ้า Mutant Police Skibidi Toilet นะฮะมันทำการใช้เคียวเกี่ยวเข้ามันฟันตัวใส่อัปเกรด normal camera man นะฮะพร้อมกับยิ้ม ยิ้มให้นะไม่ cameraman ไม่รอช้าทำการหลบลูกกระสุนเนี่ยมันยิงทิ้งแล้วคำยิงเลเซอร์มันทำการเอาโล่มาฮะซึ่งโล่มันทำมาจากอะไรวะมันโล่โคตรอึดเลยนี่มันปืนเลเซอร์เลเซอร์ควรจะละลายเหล็กแต่นี่มันเหล็กอะไรเนี่ยโอ้หรือว่าทำมาจากไทเทเนียมกันนะฮะ นั่นต่อเลยตอน นะซึ่ง Mech Cameraman เขาเมื่อกี้เขาก็ได้เอาแขนมาป้องกันนะฮะแต่ป้องกันไม่ได้ฮะได้โดนเคียวของเจ้า Mutant Police Skibidi Toilet เลยนะฮะฟันฮะทำให้แผงวงจรนะฮะเกิดช็อตและเสียหายอย่างรุนแรงฮะตอนนี้มันจะได้ปิดฉากฮะได้มีแสงสีฟ้ามา ซึ่งตอนแรกที่และได้เป็นการปรากฏตัว ซึ่งผมอ่ะคิดว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมงงมากเลยว่ามันคืออะไรนะฮะซึ่งผมมองทีนึงอ่ะตอนแรกก็นึกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่พอผมดูคลิปของดาฟักบูมจุดมาถึงรอบหนึ่งผมก็ว่ามันเหมือนหัว Titan Cameraman เลยนะฮะมันเหมือนเป๊ะเลย นี่นะฮะซึ่งคนที่ยิงมาก็คือ น้องน้องกลับมาแล้วน้อง Strider Cameraman นะฮะนะพร้อมกับอัปเกรดขาแข็งแรงขึ้นเพิ่ม jetpack มาด้วยแล้วก็มีไอพ่นข้างล่างนะส่วนแล้วก็ได้มีลำกล้องเลนเป็นสีฟ้า มีปืนแบบเดียวกันนะ Speakerman แต่เป็นสีฟ้าอยู่สี่กระบอก บอกพร้อมยิงส่วนไอ้นี่ฮะผมก็ส่วนไอ้ข้างบนเหล็กๆไอ้นี่ที่มันเป็นไอ้นั่นนะฮะเออน้องน้องมีอยู่นานแล้วนะ นานแล้วนะฮะ ตอนนี้น้องฮะได้ทำการยิงไปฮะเจ้านี่ได้ป้องกันนะฮะแต่ก็ได้หนีไปนะฮะสู้ไม่ได้ และเสียงเมื่อกี้ก็คือเสียง เหล็กตกนะที่มันเป็นมีมนะฮะ นะก่อนที่น้อง Strider Cameraman ได้หันไปนะแต่ก็น้องได้ถูกยิงนะฮะน้องทำการเตรียมท่าพร้อมสู้ซึ่งไอ้คนยิงเนี่ยผมก็ขอตั้งชื่อว่า มันดูอะไรดีมันไม่รู้จะเรียกอะไรงั้นผมขอเรียกว่า Tank Toilet ไปก่อนแล้วกันนะฮะนะเออหน้ามันกวนตีนมากเลยผมขอตั้งชื่อว่า Tank Toilet นะ ฮะน้องได้ทำการยิงสวนไปนะฮะแต่ก็ไม่ระคายเคืองผิวนะมันก็ได้ทำการยิง rocket มา น้องดูเหมือนจะเสียห้านะฮะแต่น้องให้ได้ทำการ แต่น้องไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดได้ทำการใช้พลังใหม่คือการชาร์จลำแสงที่หน้าจอไปที่เลนน้องฮะจากปืนทั้งสี่กระบอกน้องฮะแล้วก็ยิงไปนะฮะ และก่อนตายจาก Skibidi Toilet นี้ได้ใช้ <laughs> เสียงคนจากมีมอีกแล้วนะซึ่งบอกเลยว่ามีเสียงจากมีมอีกสองครั้งเลยนะ นะฮะที่ได้มาในซีรีส์คุณดาวบอกบูมบอกเลยโคตรขำ ขำมาก นะไม่ Cameraman ได้ทำการกดไลค์ให้กับน้อง Spider Cameraman ฮะก่อนที่จะเดิน ไปข้างหน้าฮะ ให้ได้มี Skibidi Toilet ฮะแต่น้องก็จัดการได้หมด นะแล้วก็ได้ทำการเดินไปเพื่อทำการแล้วก็ปาระเบิดไปใส่เจ้า Skibidi Toilet ข้างๆ นายทำกับเพื่อนๆฉันไว้เยอะถึงคราวที่ฉันจะต้องล้างแค้นคืนแล้วล่ะ ซึ่งไอ้เจ้า Skibidi Toilet นี้ได้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมฮะ ตอนนี้มันจะหันไปแล้วยิ้มนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือการปรากฏตัวของเจ้า G-Man Skibidi Toilet G-Man 4.0 Skibidi Toilet นะฮะมาได้มาสไลด์นะแล้วทำการยิง ขึ้นไปฮะโดน Mech Cameraman เราได้ทำการล้มและเสียท่า G-Man ได้ทำการบริเวณทำลายบริเวณรอบๆน้อง Spider Cameraman ก็พยายามยิงนะแต่น้องไม่ได้นะน้องตอนนี้แค่นั้นอย่าเพิ่งไปสู้ ซึ่งเราจะได้เห็นความสามารถอีกอันหนึ่งของลุง G-Man นะฮะก็คือความสามารถในการกาง barrier นะฮะ นะผมก็นึกว่ามีแค่ยิงเลเซอร์นะฮะ นะก่อนที่ทำการยิงปืนใส่น้องน้องพยายามจะหนีฮะแต่น้องก็หนีไม่ทันนะ ผมก็หวังนะว่าให้น้องยังไม่ตายนะ ก่อนที่หน้าจอนี้ชัดนะฮะมี Cameraman เลยทำการส ละหุ่นยนต์นะฮะหุ่นยนต์เขาได้ระเบิด แล้วก็จะได้ยินเสียงของเจ้าไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet นะฮะที่มันได้หนีนะฮะมันหนีออกมาได้ไงว่าฐานก็ต้องเล็กขนาดนั้น นั่นนะฮะกับเหล่าเจ้า Mutant Skibidi Toilet และ Skibidi Toilet ต่างๆฮะแล้วก็เราก็จะได้เห็น เจ้า Flying Toilet นะฮะ Fly แบบ Fly จริงเลยมันบินได้มันไม่มีเฮลิคอปเตอร์ฮะจาก EP ก่อนๆที่เป็น ใน EP ที่3นะฮะ นะของซีรีส์ Skibidi Toilet นะฮะมันได้บินกลับมาอีกแล้วนะฮะแล้วก็ได้มีโปรเจกต์ของปู่วิทย์นะฮะที่อยู่ใน แท้งในคอนตู้คอนเทนเนอร์อันนี้นะฮะ ทีนี้นะ Skibidi Toilet ได้ทำการย้ายถิ่นฐานแล้วก็ได้เจอกับเจ้า Engineer Toilet ครั้งหนึ่งนะฮะ มันเหมือนจะทำการมาสื่อสารกับลุง G-Man นะฮะ ว่า G-Man ตอนนี้ได้ขนย้ายของเสร็จแล้วนะเพื่อทำการเตรียมหนีนะฮะ ตอนนี้มันจะได้ไปฮะแล้วก็ได้พบกับเจ้าดีอัปเกรดดีเซนอัปเกรด UFO Toilet นะฮะดีเซน มันทำการควบคุมสภาพอากาศนะ หินนี่คือลอยไปทางมันเลยนะฮะ แล้วก็ทำการจะบีบใช้แรงดันนะฮะบีบเจ้า Engineer Toilet จนกลายเป็นเศษเหล็กไปเลยนะฮะ ก่อนที่มันทำการเยาะเย้ยฮะการปามา ซึ่งคำพูดของ Designer Astro Toilet เนี่ย ผมไม่รู้นะว่าผมจะพูดออกมาไหมแต่ผมขอโทษนะฮะเพราะผมไม่ใส่ซ้ำแปลเพราะว่าผมนั้น <laughs> ขี้เกียจนิดนึง นะฮะก็คือบอกว่าท่านรู้ถึงการทรยศ กฎของผู้ทรยศใช่ไหม ไหมท่านผู้ทรยศ นะฮะเกี่ยวกับคือประโยคมันก็จะเกี่ยวกับการทรยศนะฮะบอกว่า G-Man เนี่ยทรยศใช่ไหมไหมท่านผู้บัญชาการนะฮะซึ่ง G-Man นะฮะเป็นถึงท่านผู้บัญชาการนะฮะไม่ใช่หัวหน้านะฮะซึ่งหัวหน้าเนี่ยอาจจะเป็นใครคนอื่นอีกก็ได้นะฮะซึ่งผมเล็งไว้เลย Secret Agent หรือเปล่าหรือไม่ก็ UFO Toilet นะฮะซึ่ง G-Man มีความเป็นผู้นำสูงนะฮะแต่ทำไมและ G-Man นะฮะทรยศอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมากล่าวให้ในคลิปหน้านะฮะว่า G-Man นะฮะ ทรยศอะไรนะฮะ ก่อนที่ G-Man นะทำการเตรียมปืนทุกกระดอกเอ้ยทุกกระบอกลิ้นพันนิดนึงนะฮะซึ่งมันจะทำให้เรารู้นะฮะว่า G-Man เขามีปืนกี่กระบอกฮะซึ่งปืน G-Man เขาได้มี1 2 2 4 6แล้วก็8แล้วก็9มี9กระบอกนะฮะรวมปืนตรงหัวข้างๆหัวด้วยนะฮะ เอาที่ G-Man นะฮะได้ การตัดจบไปแบบละครไทยนะฮะ และก็คลิปก็มีเพียงแค่นี้ฮะอาจจะสั้นนิดนึงสั้นเลย ดีนะครับ ซึ่ง G-Man ทรยศอะไรนะเราก็ต้องไปดูนะส่วนตัวผมคิดว่า G-Man ทรยศก็ สาเหตุที่ G-Man ทรยศก็เพราะว่าแบบสั่งให้ลูกน้องไปตายเพื่อให้ตัวเองรอดอะไรประมาณนี้นี่ฮะซึ่งมันดูไม่ค่อยเหมาะนะฮะทุกคนเลยทำการทรยศนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไปนะแล้วผมก็จะมาอัด map Obby X และ map อื่นๆกับเพื่อนๆผมด้วยนะฮะ กดไลค์กด sub อยู่นี่ไว้เจอกันและอย่าลืมไปเขียนคำถามใน Q&A ด้วยนะครับ